อ้าวคุณชานนท์ เป็นอะไรคะเดินหน้ายุ่งมาเชียว นี่มาหาดาวหรือเปล่าคะ
ครับ คือผมกำลังคิดว่า คุณดาวช่วยผมเลือกแหวนมั่นทีสิครับ กาแฟมาแล้วครับ อันนี้ของคุณดาว
ค่ะ น่าอิจฉาพินนะคะ เธอคงมีความสุขมาก เวลาที่คุณเอาแหวนไปให้
เหรอครับ
ก็ใช่นะสิคะ ผู้หญิงที่ได้แหวนมั่นจากผู้ชายที่เธอรักเนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะ เชื่อดาวสิ ดาว ผ่านมันมาแล้ว
งั้น คุณดาวครับ ผมขอพูดความรู้สึกส่วนตัวในฐานะของเพื่อนสักครั้งได้ไหมครับ ผมว่าคุณดาวเนี่ยน่าจะลอง คบหากับคุณวิทยาดูนะครับ โอเคยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการแต่งงานซึ่งมันยังไกลเกินไป เอาเป็นแค่ลองศึกษาคบหากันไปก่อน
โอเคค่ะ เราเข้าใจที่คุณจะบอกดาวนะ เรา เจอกันช้าไปเท่านั้นเอง หมายถึง ดาวกับคุณวิทยาเจอกันช้าไปหน่อยอะค่ะ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะ
อ๋อ ถ้าพินอยากตัดชุดเจ้าสาวเนี่ยบอกดาวนะคะ ดาวมีเพื่อนเปิดร้านอยู่ งานดีราคาไม่แพงแถมลดพิเศษได้ด้วย
อืมได้เลยครับงั้นไว้ผมจะใช้เมื่อไหร่เนี่ยจะรีบโทรหาคุณดาวทันทีเลยครับ
ค่ะ
ไงเพื่อนมีอะไรให้รับใช้
เฮ้ย จะมีอะไรล่ะ แหม ก็แค่จะโทรมาบอกข้อมูลนิดหน่อย เผื่อว่าแกจะสนใจ
ข้อมูลอะไร น้ำเสียงอ้อแอซ่อนนัยยะเหลือเกินนะฮะ
อย่างนี้เว้ย เมื่อเช้าอ่ะมันมีคนมาขอข้อมูล เกี่ยวกับคดีไอ้นายกิตติที่แกเคยตามสืบเมื่อหลายเดือนก่อนอ่ะ
อือฮึ แล้วไงใครมาขอ
ไอ้นี่ไงไอ้นายชลิตที่มันเป็นทนายดารา ผัวเจ๊จิ๋มที่ทำรายการบันเทิงอะไรพวกนั้นน่ะ
ขอไว้ทำไมให้เหตุผลอะไร
เห็นเขาบอกว่าจะเอาไปเป็นข้อมูลทำรายการทีวีอะไรอ่ะ พอรู้กูก็โทรมาส่งข่าวนี่แหละ
เออขอบใจมากเพื่อนแล้วเดี๋ยววันไหนว่างๆสังสรรค์กันสักหน่อย โอเค
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ชลิตชลิต
เอาไงดีเฮีย ฉันคิดจนเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เราเอาไปให้ตำรวจเลยดีไหมเฮีย
เฮ้ย เดี๋ยวสิ ลองคิดดูก่อน บางทีสิ่งนี้พระเจ้าอาจจะประทานมาให้เราในการแก้ปัญหาเรื่องเงินก็ได้นะ
เฮียคิดจะทำอะไร
เป็นไงหนังสนุกไหม
จริงๆก็สนุกดีนะแต่ เสียงมันดังไปหน่อยอ่ะขืนดูงี้บ่อยๆหูตึงก่อนแก่แน่เลย
โอ้โหเซ็งเลย ทีนี้ใครพูดอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วสิตอนแก่อะ แล้วนี่หิวไหม
จะดีเหรอมันดึกแล้วอะแล้วก็อ้วนด้วย
ดึกที่ไหนเพิ่งจะ 4 ทุ่มครึ่งเอง ปะ
4 ทุ่มเอง
ขอบคุณครับ
โหนี่ ชิ้นใหญ่จัง ฉันกินคนเดียวได้3 มื้อเลยนะเนี่ย
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคุณ
อะไรเนี่ย โอ้
นานๆกินทีคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ถ้ากินบ่อยๆเนี่ย ระวังไขมันจะพอกพูนนะคุณ ใส่ชุดเจ้าสาวคงจะไม่สวยอ่ะ
ใส่ชุดอะไรอะ
ชุดเจ้าสาวไง
ใครจะแต่งกับใคร ไม่เห็นรู้เรื่อง
พินไม่ติดอะไรใช่ไหมอ่ะ ว่างอยู่ใช่ป่ะ ถ้างั้น แต่งงานกันนะ แหวนเนี่ยถือว่าผมจองไว้ก่อน
คุณ เอางี้จริงดิ
เอางี้แหละ แล้วก็กินเบอร์เกอร์ด้วย
ฉันอยากให้คุณไปบอกพ่อครูด้วยตัวเองอะ เรื่องแต่งงาน
ไปสิ ผมอยากไปเยี่ยมท่านด้วย งั้นวันหยุดยาวสิ้นเดือนนี้ เรากลับไปสุโขทัยกันนะ
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอน มาม่าอร่อย
ถ้าเกิด คุณดาวพอจะ หายโกรธผมแล้วคุยกับผมได้บ้างเมื่อไหร่อ่ะ คุณดาวบอกผมนะครับ